ก็คุ้มที่ 5 รายได้จากแผนการตลาด 3 ข้อ 5 คุ้มเป็น passive income เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทีละข้อกันนะครับ ก็คืออันแรกคุ้มแรกเลยนะครับ แค่สมัครก็คุ้มแล้วคืออะไร หมายความว่าวันนี้คนหนึ่งคนนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจบอกว่าโอเค อยากเริ่มต้นแล้วไม่ว่าจะอยากแค่ลองใช้สินค้าหรือว่าอยากทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็ทำการสมัครเป็น member นะครับ เดี๋ยวผมขีดเส้นไว้ดู 500 บาทนะครับ สีแดงดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆ500 บาท การสมัคร 500 บาท เราจะกลายเป็น member นะครับ ตัวย่อในผังก็คือ MB นะครับ สิ่งที่จะได้ตามข้อเลยอันหนึ่งก็คือได้ซื้อสินค้าราคาสมาชิกลดไป 20-30% นะครับ ได้สินค้า sample 2-3 ชิ้นนะครับ แล้วแต่ช่วงของชุดสมัครนั้นๆ ได้บัตร Rabbit Black Card นะครับ แล้วก็ได้แคตตาล็อกรวมถึงตรงนี้นะครับไฮไลท์ประกันชีวิตจากอุบัติเหตุ 100,000 บาท โอเคนะ ประกันชีวิตจากอุบัติเหตุ นั่นหมายความว่าต้องเสียชีวิตนะครับ จากอุบัติเหตุนะ เราก็จะได้นะครับ 100,000 บาทตรงนี้ อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของสมาชิก การเป็น member นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์ซื้อในราคาสมาชิก แต่ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจ โอเคนะครับ ถ้าเราอยากทำธุรกิจนะครับ เราต้องเปลี่ยนสถานะมาเป็น business owner หรือเขาย่อว่า BO อย่างนี้นะครับ business owner หรือว่า BO ก็คือการที่เราเนี่ยเลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้ เลือกเองนะครับ ให้ดูคะแนนให้ครบ 1,000 PV ดูดีๆนะ อย่าไปดูตัวเงินนะครับ ดูคะแนน PV ย่อมาจาก point value นะฮะ 6,000 แต้มเนี่ย ถ้าเกิดทั่วๆไปเป็นสินค้าหลักของ เลกาซี่ ทั้งหลายเนี่ย ก็จะประมาณ 1,000 แต้มขออภัยนะครับ ก็จะประมาณ 6,000 บาทเนาะ การที่เราเนี่ยซื้อครบ 1,000 แต้ม 1,000 PV เราจะเปลี่ยนสถานะจาก Member มาเป็น BO อัตโนมัตินะครับ คีย์สำคัญคือ 1,000 แต้มนี้สะสมได้ตลอดชีวิต หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ 1,000 ในคราวเดียว เราสามารถซื้อเดือนที่ 1 300 แต้ม เป็น BO ยังนะครับ เดือนที่ 2 เราซื้ออีก 500 รวมเป็น 800 เป็น BO ยังครับ ก็ยัง เพราะยังไม่ครบพันเนาะ แล้วในเดือนที่ 3 สมมุติเราซื้อเพิ่มอีก 200 แต้ม ครบพันเราก็จะมาเป็น BO เดือนที่ 3 ตรงนี้เคลียร์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยสะสมได้ไม่ต้องรีบ แต่ส่วนมากหลายคนเข้ามาปั๊บอยากเริ่มเลยก็ซื้อพันเลย หรือบางคนเริ่มจากโปรแกรมรีบอร์นอย่างเงี้ย มัน 2,700 PV มันเกินพันอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร โอเคนะครับ เงื่อนไขข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการรักษาสิทธิ์ 250 PV นะครับ ถ้าเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 บาทเพื่อรับรายได้ การรักษาสิทธิ์หมายความว่ายังไงนะครับ ง่ายๆเลย การรักษาสิทธิ์เนี่ยมันก็เหมือนการที่บริษัทเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยยังคง active ไหม เรายังทำธุรกิจอยู่หรือเปล่า เรายังคงอยากได้รายได้อยู่หรือเปล่า บริษัทก็เลยบอกว่างั้นอย่างนี้ละกัน ถ้าคุณยัง active ยังอยากได้รายได้ ให้แสดงตัว ด้วยการซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ไม่ได้บังคับ ให้ครบอย่างน้อย 250 PV ในเดือนนั้น 250 แต้มเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 ถ้าครบบริษัทก็จะเข้าใจว่าโอ้โอเค คุณอยาก active คุณอยากได้รายได้ ก็จะไปดูว่าตามแผนแล้วคุณควรได้เท่าไหร่ เขาก็ทำการคำนวณแล้วก็โอนให้ โอเคไหม แต่ถ้าเราบอกว่าเรายังคง active และเราอยากเป็น partner ด้วยเป็น Legacy Partner ให้เรารักษา 1,000 แต้มเลย ก็คือประมาณ 6,000 บาทนะครับ ซึ่งการเป็น Legacy Partner เราก็จะมีข้อดีอีกมากมายเลย เช่น เก็บแต้มท่องเที่ยวนะครับ ได้เกียรติรางวัลพิเศษพิเศษ กิจกรรมต่างๆใน Reborn Academy หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ อย่างตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Legendary Course นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ส่วนมากถ้าเป็นลักษณะของความเป็น พิเศษพิเศษ ความเป็น partner นะครับ ก็ต้องรักษา 1,000 มาที่มีคนถามผมว่ามันแตกต่างกันยังไง ว่าง่ายๆนะครับ การรักษา 250 เนี่ย คือเรารักษาสถานะการเป็นนักธุรกิจ business ยังไม่ถึง level partner Legacy จะทำการจ่ายเงิน หรือเรียกว่าเงินรางวัลให้ครบทุกช่องทางทุกชั้นทุกแผนกไม่มีการกักอะไร แต่ส่วนของเกียรติรางวัล เช่นการเชิญไปท่องเที่ยว ติดกิจกรรมต่างๆนะครับ มีการแบบแจก iPad หรืออะไรที่มันเป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นมาสำหรับ partner นะครับ ตรงนั้นเราก็จะไม่ได้เท่านั้นเอง โอเคไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอธิบายในคลิปนี้หรือว่าซูมนี้ไว้เลยนะครับ ว่าการรักษายอดเนี่ยทำแค่เดือนละ 1 ครั้ง ฟังดีๆนะ การรักษายอดทำแค่เดือนละ 1 ครั้ง แต่การคำนวณรายได้บริษัทจะคำนวณรายได้ให้หมด 2 รอบ หมายความว่ายอดที่มันเกิดขึ้นใน 15 วันแรก บริษัทก็จะคำนวณจ่ายเงินให้เราก่อนเลยในวันที่ 25 ของเดือนนั้นแหละ เช่นตอนนี้เราคุยกันอยู่ในเดือนพฤศจิก ยอดมันก็อาจจะมีโผล่มาฝั่งซ้ายฝั่งขวา rebate อะไรไม่รู้แหละ ใน 15 วันแรก มันจะสร้างเงินให้เราได้ทันทีเลยในวันที่ 25 เดือนพฤศจิกนี้ แต่ถ้าเรายังไม่แสดงตัวเลย ยังไม่รักษายอดเลย ยังไม่ถึง 250 เลย บริษัทก็ไม่รู้ว่าเราต้องการรายได้ ฉะนั้น 15 วันแรกที่มียอดขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้รายได้ โอเคไหม ส่วนยอดที่เกิดขึ้นมาใน 16 ถึงสิ้นเดือนนะครับ บางเดือนมี 30 บางเดือนมี 31 บริษัทก็จะคำนวณให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จ่ายให้เราเนี่ยในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากได้รายได้ครบทั้ง 2 รอบ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องรักษายอด 2 ครั้งนะครับ เราแค่รักษายอดครั้งเดียวแต่ทำให้มันเสร็จก่อนวันที่ 15 ตรงนี้เคลียร์นะครับ โอเคเนาะ ซึ่งนี่แหละเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมระบบของเราจึงรณรงค์ให้รีบรักษายอดก่อนวันที่ 5 กันลืมนะครับ ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะรักษายอดอยู่แล้ว จะรักษาต้นเดือน กลางเดือน ท้ายเดือน วันสุดท้ายของเดือน สินค้าที่เราต้องซื้อยอดที่เราต้องซื้อหรือว่ายอดที่เราขายได้เท่าเดิมครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าคิดจะรักษายอดอยู่แล้ว รักษาเร็วได้เปรียบได้ประโยชน์เต็มที่มากกว่าโอเคไหมฮะอันนี้คือเงื่อนไข3ข้อหรือว่าคุ้มที่1นั่นเองนะครับการที่เราทำคุ้มที่1ก็เราก็จะเริ่มเป็นนักธุรกิจละคุ้มที่2นะครับเขาเรียกว่า RP หรือย่อมาจาก Reward Point ต้องบอกก่อนนะครับเวลาเราซื้อสินค้า Legacy 1 ชิ้นนะฮะเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า PV ก็ย่อมาจาก Point Value นะครับจำง่ายๆ PV นะครับเดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งขออภัยนะครับ PV เอาไว้แลกเงินนะครับส่วน RP เอาไว้แลกของรางวัล ว่าเป็นรูปดาวแล้วกันผมขออนุญาตสมมุตินะครับว่าเราซื้อสินค้ากลุ่ม Reborn Set นะครับ Reborn เราซื้อไปปึ้งนะครับระบบ1เซตนะครับก็จะให้เรา 2,700 PV แล้วก็ 2,700 RP เช่นกันดูด้านขวาบนนะครับด้านขวาบนเนี่ยผมเขียนไว้ตรงนี้ได้เท่ากันโดยปกติแล้วถ้าไม่มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษอะไร RP และ PV เนี่ยจะได้1ต่อ1ได้ 1,000 PV ก็จะได้ 1,000 RP ได้ 1,000 2,700 PV ก็จะได้ 2,700 RP นะครับตามนี้เลยเนาะซึ่ง RP เนี่ยจะมีความคล้ายๆกับแต้มบัตรเครดิตพอนึกภาพออกเนาะเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆณตอนนี้ยังไม่มีวันหมดอายุนะฮะสะสมครบเป้าที่บริษัทตั้งไว้ตาม rate ต่างๆครับก็สามารถแลกมาได้ฟรีๆเลยนะครับแลกทองก็ได้นะครับอย่างทองเนี่ยก็ต้องเช็คอัปเดตนิดนึงนะครับในแคตตาล็อกอาจจะพิมพ์ไว้ 390,000 RP ได้ทองคำ1บาทแต่ว่าทองเนี่ยมีขึ้นมีลงเนาะวันที่เราแลกจริงถ้าทองลงอาจจะใช้ RP น้อยกว่านี้ถ้าทองขึ้นอาจจะใช้ RP มากกว่านี้บางคนอาจจะไปแลกกระเป๋า Chanel นะครับแลกนาฬิกาบัตรเติมน้ำมัน อะไรอีกอะมันแลกได้ทุกอย่างเลยนะครับแคตตาล็อก RP นี่ถือว่าแบบโอ้เยอะมาก Rimowa iPhone accessory นะครับเนี่ย Apple Pencil iPad Apple Watch อะไรก็แบบเยอะมากกล้อง Sony กล้อง Leica แลกได้หมดเลยนะครับสมมติเราใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้ามีคนถามผมว่าเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างแน่นอนเราใช้บัตรเครดิตในการซื้อนะตัวบัตรเครดิตของคุณเองเนี่ยคุณได้แต้มสะสมของบัตรอยู่แล้วอันนี้แล้วแต่คุณถือบัตรอะไรเนาะแล้วเราซื้อสินค้า Legacy ก็ยังได้ PV เอาไปแลกตังค์แล้วก็ได้ RP เนี่ยไปแลกของด้วยโอเคไหมครับ โอเคเนาะอันนี้คือ RP ก็คือคุ้มที่2แค่ซื้อสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ของที่เราต้องการได้นะครับ คุ้มที่3เป็นกำไรค้าปลีกตรงนี้มันเป็นการซื้อมาขายไปง่ายๆนะครับหมายความว่าเวลาเราเป็นสมาชิกยังจำได้ไหมแค่เราสมัคร500เราก็เป็น member นั่นหมายความว่าเราก็มีสิทธิ์ได้ซื้อของราคาสมาชิกและแต่เราสามารถไปขายในราคาเต็มได้อย่างสินค้าที่เรียกว่าขายปลีกกันมันๆเนาะก็ตัวอย่างให้ดู2อย่างอันแรกก็เป็น กาแฟล็อกหุ่นอย่างเงี้ยนะครับ Big Pack สมมติถ้า Big Pack 1ห่อนะครับราคาปลีกมันอยู่ที่ 1,395 เราซื้อเนี่ย975กำไรต่อ 1ห่อ Big Pack นะครับก็420ถ้าเราทำตลาดเดือนหนึ่ง10แพ็ค10 Big Pack นะครับเราก็ได้กำไร 4,200 บางคนทำได้แบบวันละแพ็คอย่างเงี้ยก็หมื่นกว่าบาทอย่างนี้ก็ได้ซื้อมาขายไปเงินก้อนนี้บริษัทไม่ได้โอนเข้าบัญชีเราถูกไหมเพราะเราซื้อเราเดินมาซื้อกาแฟล็อกขุนที่บริษัทจ่าย975เราไปขายลูกค้าเราเก็บ 1,395 เราก็เก็บส่วนต่างมาเองเลยตรงนี้ไม่งงเนาะนะครับหรือถ้าเป็นกลุ่ม Fat Burn นะครับก็จะมีพวกแพ็ค10แพ็คหนึ่งเนี่ยก็กำไรประมาณ 6,200 ถ้าเราขายเรียกว่าเป็นแพ็คที ละห่อทีละถุงนะครับเราก็ได้ราคาสมาชิกเท่านี้920นะครับราคาปลีกเนี่ยขายอยู่ 1,290 นะครับส่วนต่างก็ประมาณสัก 200-300 บาทเนาะแต่ถ้าเราแบบแพ็ค10เลยเราซื้อมา 9,200